สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผม รายการที่อะไรไม่รู้ใช่ไหมเหอะฉางวิฉลาม ไปดีดิ เฮ้ยมาแล้วอันนี้ผมมาเล่นโชว์เมฟถุยโชว์กามากกว่า เนี่ยผมมาเล่นโชว์กาก โชว์กากอย่างเดียวพี่น้อง โชว์กากมาเหือ โชว์กากผมโชว์ว่าเดี๋ยวเราจะตายเดี๋ยวกูจะตายเหือเดี๋ยวผมจะตายประมาณนั้น ด่ากระเจิงตั้งแต่ตอนแรกเลยวู้ โถเดี๋ยวอันนี้ผมแค่มาเล่นแบบ รอตายอย่างเดียวรอตายตายแล้ว ตายแล้วผมก็ขอรีวิวนะครับผม นะครับเร็วเร็วเร็วดิช้า โอ้เดจะได้รีวิวสักที คนถือเมื่อย <laughs> คุณถือเมื่อยเร็วๆดิ กดไม่ได้ VSP เครื่องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปุ่ม X เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับปุ่ม X มันไม่ค่อยดีครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องถ่ายแบบโดย <laughs> หุ่นยนต์พี่นัทครับผม <laughs> แล้ว เดี๋ยวผมขอรีวิวตั้งแต่ต้นเลยตรงนี้มันอยู่ตรงท้ายสุดอุ้ย ขอนั่งพับเพียบ ไม่ใช่เด็กขอนั่งขัดสมาธิโอ้โห
สูงดูตัว
ดูตัวดิ <laughs> นี่ครับตัวผม กากไหนเอ่ยไม่รู้สินะครับปั๊มเนี่ยครับรีวิวตั้งแต่ตรงแรกครับพอช่วยเราทำ quest ธรรมดาจะโผล่ช่วงนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้คือที่อัปเกรดฟาร์มเราตอนนี้คือที่แบบ พอช่วยเรามากดค้นหากดสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ บางทีเราจะได้ไข่มา
ใช่ไหม
ทำมากิน กินเพื่อที่อะไรเฮ้ยเพื่อทำอะไรผมก็ไม่รู้นี่คือชุดสำหรับให้แมวใส่ครับพี่น้องให้ครับ ไอตัวนี้ก็คือแบบ อาวุธแล้วก็เสื้อแล้วก็อัปเกรดอาวุธอัปเกรด อะไรต่ออะไรได้ครับอันนี้คือของกากที่ขายแบบไม่ต้องไปหาอะไรมาทำเลยอะ อันนี้คือหาของมาทำแล้วนั่นแหละอัปเกรดได้ ตรงนี้คือที่ รับ quest ครับผมเนี่ยครับที่รับ quest นี่คือที่ขายของนะครับผมตรงนั้นพอรับ quest เสร็จก็ไปตรงนี้นะครับกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับโอเค แต่ผมขี้เกียจรับ <laughs> เดี๋ยวผม ทำ quest ให้ดู quest นึงก็แล้วกัน หุ่นยนต์เขาคงไม่บ่นหรอกมั้ง <laughs> นี่ครับความผมมันระดับกากครับผมนี่คือกล่องที่เอาไว้ใส่ของหรืออะไร <laughs> ตอนที่ได้ของมาครับ
หัวเราะชอบใจ
อันนี้ก็คือ
เล่นอะไรกันเนี่ย
ถ่าย คลิป
ไปเสียบเถิด
พอก่อนนะโบ้ง่ายนะ